ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ครับ มื้อนี้ก็สิมาสรุปเลขล่างครับ มาสรุปเลขล่างประจำงวดวันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2567 ครับ ทีแรกก็ว่าสิบ่ได้สรุปเนาะครับเนาะ เพราะว่าลงไปหลายคลิปแล้วเนาะครับ แต่ว่าผมเฮ็ดหลัก 10 หลัก 10 เขียนลงไปผิดเนาะครับ ก็เลยสิมาแก้หลัก 10 ครับ แก้หลัก 10 ใหม่ ส่วนหลักหน่วยก็ยังคือเก่าเนาะครับเนาะ แล้วก็สิสรุปเลขให้สี่คู่ครับ สรุปล่างเนาะครับ ลงเลขหลัก 10 ผิดครับ ก็เลยสิมาแก้ใหม่ครับ 10 ล่าง 0 5 9 7 หน่วยล่าง 0289 คือเก่าครับ 0289 ครับ ก็สิจับแต่ชุดเด่นเนาะครับเนาะ สี่คู่ เด่นสี่คู่ครับ จับแต่ชุดเด่นเนาะครับ คันพ่อแม่พี่น้องอยากจับเองก็จับได้ครับ ตามนี้นะครับ 70 79 72 78 ครับ ฟันธงกะ 70 คือเก่าครับ กันไว้ชุดหนึ่งครับ ก็คือ 79 ครับ ว่าง่ายก็คือเด่นสองคู่นะครับ แต่ว่าเด่น 70 กว่า หลายกว่าครับ ครับ ส่วนเลขบนเนาะครับเนาะ ส่วนเลขบนก็สิบ่ได้สรุปครับ เลขบนบ่ได้สรุปเด้อครับ มันสิหลายโพดนะครับเนาะ บ่ได้สรุปให้ครับ แต่ว่าสิเอาเลขที่พ่อสินมักเนาะครับเนาะ แต่ว่าเลขมักก็สิมีอยู่บนเนาะครับ สิมี 703 ครับ สองตัวก็สิ 03 ครับ แค่นี้ครับ เลขบน มักส่ำนี้ครับ ส่วนชุดอื่นๆ ก็เบิ่งในคลิปแรกเนาะครับเนาะ นี่ครับ ครับ สำหรับเลขเด่นล่างประจำงวดวันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2567 ครับ เป็นชุดสรุปครับ หลัก 10 ก็มี 0 5 9 7 ครับ หลักหน่วยก็มี 0 2 8 9 ครับ ส่วนเลขจับคู่เด่น คู่เด่นสี่คู่ก็มี 70 79 72 78 ชุดฟันธงให้มี 70 กับ 79 ครับ เด่นคู่เดียวก็มีก็คือ 70 ครับ ก็คือคู่นี้ครับ ครับ ครับ สำหรับเลขก็เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกคนจงพิจารณญาณในการรับชมครับ ก่อนตัดสินใจนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อครับ บ่แนะนำให้ไปเล่นการพนันหรือว่าสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้นเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องเอฟซีกดไลค์กดแชร์คือเก่าเนาะครับ ก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกคนจงโชคดีมีเงินใช้หลายๆ เด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่เพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ